หายยะคนที่รอจะเล่น Apex Legends ใน Switch นะคะ เตรียมยิ้มกันได้เลยค่ะ รวมถึงแฟนคลับดบดนก็เช่นกัน ถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนที่เล่น 2 เกมนี้นะคะ ตั้งใจฟังแล้วก็เตรียมลุยกันได้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้พวกเรา AIS eSports กับรายการ Gamer News น่ะมีอัปเดตเจ๋งๆ มาฝากแล้วค่ะ แถมยังมีข่าวดีสำหรับชาว Android ที่อยากจะเล่น Clubhouse กับเขาบ้างนะคะ ความหวังในอยู่รำไรไม่ไกลแล้ว ไม่ต้องรอช้าให้ลีลาค่ะ ไปฟังเนื้อหาข่าวของวันนี้กันเลย บิลเกตส์เผยบน Clubhouse ชอบ Android มากกว่า iOS เพราะว่าลูกเล่นเยอะกว่า เรียกได้ว่าสร้างเสียงฮือฮาให้วงการไอทีตั้งแต่ข่าวแรกของวันเลยนะคะ กับการที่เจ้าพ่อ Microsoft บิลเกตส์เนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวต่างประเทศ ว่าเขาเนี่ยชอบระบบปฏิบัติการ Android มากกว่า iOS สาเหตุหลักๆนะคะ ก็คือ Android เนี่ยมีการลงซอฟต์แวร์ของทาง Microsoft ซึ่งทำให้ตัวเขาเองเนี่ยทำงานง่ายแล้วก็ยืดหยุ่นกว่า เลยมีความรู้สึกว่าใช้งานได้ถนัดกว่านั่นเอง และจุดพีคของการให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้นะคะ ก็คือคุณบิลเกตส์เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ผ่าน Clubhouse ซึ่งเป็นแอปที่ใช้งานได้เฉพาะในหมู่ผู้ใช้ iOS เท่านั้นค่ะ แต่นะคะ แต่ว่าคุณบิลเกตส์เนี่ยก็ได้พูดเช่นเดียวกันค่ะว่า เจ้าตัวก็มี iPhone ไว้ใช้ทดลองนั่นโน่นนี่แหละค่ะ ยกตัวอย่างก็คือเล่น Clubhouse นี่แหละค่ะ ไฮไลท์สำคัญอีกช็อตหนึ่งนะคะ ก็คือคุณพอลเดวิสันผู้ร่วมก่อตั้ง Clubhouse เนี่ยก็อยู่ในห้องนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งเจ้าตัวนะคะก็ได้แอบเผยให้ฟังด้วยแหละค่ะว่าตอนนี้ทางบริษัทกำลังให้ความสำคัญกับระบบปฏิบัติการ Android มากที่สุดเลย ไม่แน่นะคะว่าเราอาจจะได้เห็น Clubhouse บน Google Play เร็วๆนี้ก็ได้ Apex Legends กำลังจะเปิดให้เล่นบน Switch พร้อมแจก skin สุด rare ของ Pathfinder ให้ด้วย เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคะ หลายคนคงเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วใช่ไหมล่ะ ว่า Apex Legends เนี่ยกำลังจะเปิดให้เล่นบนเครื่อง Switch ล่าสุดนะคะ ทางผู้พัฒนาก็ได้ปล่อยตัวอย่างอย่างเป็นทางการออกมาแล้วล่ะค่ะ ซึ่งจากตัวอย่างนะคะบอกเลยว่ามีความคล้ายกับเวอร์ชัน PC สุดๆ แต่แน่นอนนะคะว่า port ลง Switch ทั้งทีเนี่ยก็ต้องมีกิจกรรมพิเศษต่างๆเข้ามาด้วย และที่พวกเราชอบสุดๆเลยนะคะก็คือ Exclusive Skin สำหรับคนที่เล่นบน Switch โดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ นั่นก็คือ skin ระดับ Legendary ของตัวละคร Pathfinder บอกเลยค่ะว่าเท่มาก เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เพราะผู้เล่นบน Switch เนี่ยจะได้รับ Battle Pass Level 30 ไปเลยฟรีๆ แล้วก็ยังมีกิจกรรมคูณ XP ให้กับผู้เล่นบน Switch 2 เท่า ลากยาวไป 2 อาทิตย์เลย และใครที่กำลังสงสัยนะคะว่าเล่น cross play ได้ไหมเนี่ย บอกเลยค่ะว่าไม่ต้องห่วง เล่นได้แน่นอน ดบดนเผย DLC ใหม่ เอาใจสาย K-POP ฉีกสุดๆ ไปเลยล่ะค่ะกับการอัปเดตที่กำลังจะมาถึงในเกม Dead by Daylight ที่ล่าสุดนะคะกำลังจะปล่อยของชุดใหญ่ไฟกระพริบใน DLC ที่ชื่อว่า All Kill โดยเนื้อหาของ DLC นั้นนะคะ จะเน้นไปยังวงการ K-POP แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวละครใหม่จากทั้งฝั่ง Killer แล้วก็ Survivor เลยล่ะค่ะ โดย Killer นะคะมีชื่อว่า The Trickster Killer สุดหล่อที่มาพร้อมกับการโจมตีระยะไกลอย่างการปามีดค่ะ ทางฝั่ง Survivor ก็ไม่น้อยหน้านะคะ ได้ตัวละครสาวสวยอย่างลียุนจินที่ความสามารถเนี่ยเน้นไปที่การสังเวยเพื่อนๆเป็นพิเศษ เพราะว่า perk ของเธอเนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อเพื่อนร่วมทีมโดนห้อย หรือไม่ก็โดนโจมตีค่ะ ความสามารถของทั้งคู่ยังไม่ยืนยันนะคะ เพราะว่ายังอยู่ในเซิร์ฟทดสอบเท่านั้น แต่แค่เห็นหน้าตาแล้วก็ทุกอย่างที่ปล่อยออกมาตอนนี้เนี่ย บอกเลยค่ะว่าน่าเล่นสุดๆเลย ก็หวังว่า Clubhouse จะมาใน Google Play เร็วๆนะคะ คนที่ชอบ Android แล้วก็อยากจะเล่นกับเขาบ้างเนี่ยรอกันจนเช้าหมดแล้ว ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปเล่นดบดนกับพี่ killer ตัวใหม่รอก่อนละกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะคะ คอมเมนต์คุยกับพวกเราได้ที่ใต้คลิปเลยนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ รวมถึงติดตามช่อง AIS eSports กันเอาไว้ด้วยนะคะ เอาให้ครบทุกช่องทางเลย เพราะบอกเลยค่ะว่ามีแต่ของดีแน่นๆ ไม่ว่าจะเป็นอัปเดตข่าวเอ่ย กิจกรรมใดๆเอ่ย หรือว่าทัวร์นาเมนต์ก็มีมาครบหมดเลยค่ะ และพวกเราก็อัปเดตทุกวันเลยค่ะ คุณจะไม่พลาดข่าวสารใดๆไปแน่นอน แล้วเจอกันนะคะไฮเยอ